Test test โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมา feedback เนาะนะครับ พี่เก๊กเนาะนะครับเป็น private training program นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา feedback กันว่าตั้งแต่เข้า training program มาเป็นยังไงมั่งเนาะนะครับ ถามไปทีละคำถามเลยก็คือ คำถามแรกก็คือให้พี่เก๊กแนะนำตัวก่อนเนาะนะครับ ว่าเทรดมากี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมกับเจเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อะไรที่เป็นตัวที่ทำให้พี่เก๊กเนี่ยตัดสินใจเข้าโปรแกรมฝึกกับเจ ไล่ทีละคำถามเลยทันไหมครับ
เทรดมากี่ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้านับเรื่องลงทุนก็ ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆเลยตั้งแต่ปตรี
โอ้
เรียนจบใหม่ๆเลยแต่อันนั้นก็คือ ลงทุนในหุ้น
ลงทุนในหุ้นอ่ะ
พอในหุ้นก็มีพวกกองทุนมี คริปโตเคอเรนซีบิตคอยพวกเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มารู้จัก Forex หลังจากลงทุนคริปโต
อืม
ก็ถ้าเป็น Forex เนี่ยน่าจะประมาณ2 ปีกว่าๆถึง3 ปี
ครับ
ครับตอนแรกไม่รู้จักเลย <laughs> ไปเจอ คนเขาโพสต์แล้วก็มี EA อะไรเงี้ยเราสนใจไงเรื่องเขาใช้ EA
ครับ
เราก็ไปศึกษาดู แล้วก็ไปลงเรียนคอร์ส เทรดต่างๆอ่าอ่าอ่าก็แพงเหมือนกันนะครับสองสามคอร์ส
ไม่ต้องบอกชื่อนะไม่ต้องบอกชื่อโอเคโอเคครับครับ อืม
อืม แต่ว่า ตั้งแต่เทรดมามันก็ ยังไม่ได้กำไร แล้วก็ มันก็ ถอนไม่ได้แล้วก็แตก
อืมอืมอืม
ไป อืม ทีนี้ก็มารู้จักคอร์สเจได้ยังไงก็คือ วันหนึ่งเปิด YouTube ไปอ่ะแล้วก็ เออสนใจที่เจตั้งชื่อช่องอ่ะ ว่าให้มันเทรดเหมือนทำธุรกิจอ่ะ
ครับ
เราก็ชอบในแนวคิดแล้วว่าเออมันควรจะต้องจริงจังให้มันเหมือนทำธุรกิจอ่ะ
อืม
แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับ เจก็ประกาศที่จะรับสมัคร
อืม
อ่าฮะแล้วก็มีการที่บอกว่า ถ้า อะไรนะ
ถ้าเทรดไม่ได้อ่าอ่าอ่า
จะคืนเงินถ้าไม่ประสบความสำเร็จ
อ่าอ่า
เออเราก็เออก็โอเคนะ
ก็ไม่
ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อาจจะขอคืนเงิน
ก็ไม่เสียอะไรใช่ไหมอ่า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 
<laughs> อันนี้แหละเป็นทำให้ตัดสินใจ
อืม
ติดต่อไปแล้วก็ลงเรียน
ครับ อื
อืม
ม
ครับ
จากประสบการณ์ที่เราช่ำชองกับการที่เราศึกษามาหลายๆที่อะไรเงี้ยครับพี่เกเจอยากรู้ถึงความแตกต่างว่าสิ่งที่เจแบบ
ครับ
สอนใน training program เนี้ยเราอยู่ด้วยกันมา
อืม
จริงๆก็6เดือนกว่าๆแล้วเพราะมันจะมีอยู่ที่ช่วงที่แบบพี่เก๊กติดธุระหรืออะไรที่เราไม่ได้คุยกันก็ let's say ก็ประมาณสัก
อ่า
6เดือนอะไรเงี้ยครับ มีอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนกับที่เรียนมาก่อนพี่เก๊ก
ครับ
ความแตกต่าง
จริงๆไอ้ที่เคยเรียนมาสุดท้ายแล้วอ่ะเรามารู้ว่า ไอ้พวกนั้นมันก็มีประโยชน์นะแต่ว่าเราไม่รู้
อืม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 
อย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะทำไงให้พอร์ตเราไม่แตกก่อน
อืม
พอพอร์ตเราไม่แตกอ่ะ เราจะเอาทฤษฎีอะไรมาจับเอาเทคนิคอะไรมาจับอ่ะ
อืม
มันก็ได้หมดอ่ะ
อืมครับ
ดังนั้น เราต้องรู้ตรงนี้ก่อนอ่ะเราต้องรู้ว่า ความเสี่ยงของเรามันแค่ไหน
อืม
เราออกหลอตหรือเราเทรดได้แค่ไหน
คือ ที่อื่นอาจจะเป็นในส่วนที่เป็นตัวการจัดพอร์ตจะพูดยังไงดี การสอนนะพี่เก๊กครับในความแตกต่างอย่างเงี้ยหมายถึงว่ารายละเอียดในการสอนอะสิ่งที่มันแตกต่างจากที่พี่เก๊กเรียนมามันแตกต่างกันไหมครับ ในส่วนที่เป็นตัว
ต่างต่าง ต่างต่างคือ เนื้อหา ที่เป็นพื้นฐานที่ควรจะรู้อย่างที่บอกเมื่อกี้คือที่อื่นน่ะเขาไม่ได้เน้นไง
ครับพี่เก๊ก
เขาเน้นว่าต้องมี จะออก position buy หรือ sell ต้องมีหนึ่งสองสามสี่นะ
อืมครับ
แต่อันนั้นนะมันเหมือน มันก็คือเหมือนเป็น list per trade อ่ะ
ครับครับอืม
แต่ ก็มีบางที่ก็อ่ะ money management อ่ะต้องออกหลอดเท่าไหร่นะใช้ความเสี่ยงเท่านี้เท่านั้นนะแต่
อืมอืมอืม อืมอืม
มันก็ยังมีโอกาสที่พอร์ตจะแตกอยู่ดี
มันก็ไม่มากพอเนาะเพราะว่า ในการสอนของเจคือเจจะพยายามจัดพอร์ตลงทุนแล้วก็ลำดับความสำคัญ
ใช่
ก่อนถูกไหมฮะว่าเราควรมี
ใช่
วางแผนแบบไหนใช่ไหมพี่เกก
ใช่เรา
อืม
ต้องมี เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีสิ่งที่ เป็นหลักก่อนทำให้เราไม่แพ้ออกไปจากตลาดเนี้ยก่อนอะ
อืมอืมอืม อืม ครับอืม คราวนี้ เรื่องพอร์ตของการลงทุนพี่เก๊กเข้ามา trading กับเจเนี่ย พอร์ตของการลงทุนของตัวเองอะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนครับเปลี่ยนไปมากไหมครับพี่เก๊ก
อ่าฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งพอร์ตเปลี่ยนทั้ง ความคิดแนวคิดอ่ะ
อืม
คือพอร์ตอ่ะคือถ้าเป็นปกติไปมันก็ เรียบร้อย <laughs> แตกไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> อ่า อ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าเอออันเนี้ยมันก็มั่นใจอ่ะ
get ครับ อืม
ถ้าโบกไม่หนีไปไหนไม่หายไปมันก็น่าจะยังอยู่อ่ะ
อ่า มันคือ
เออ
อันนั้นมันคือเกินควบคุมหมดแล้วแต่ว่าเราสามารถเลือกโบกที่มันดีได้อะนะแต่ว่ามันก็คือ่เทรดเจ๊งกับโบกเจ๊งเรามีโอกาสเทรดเจ๊งมากกว่าโบกเจ๊งอยู่แล้ว
ใช อืม
<laughs> โบกเปิดมา 20 ปีแล้วโอเคครับแล้วก็เมื่อกี้คำถามก็คือมุมมองของการเทรดเนี่ยเปลี่ยนไปมากไหมครับพี่เก๊กตั้งแต่
ใช่ใช่ ใช่
trading กับเจมา vision
เปลี่ยนเปลี่ยน
ทัศนคติของเรา
คือก่อนหน้าเนี้ยมันไม่ได้มั่นใจว่าเฮ้ยเราจะมา หาเงินแบบ รายได้สม่ำเสมอหรือว่า มันเป็นอาชีพเราได้เลยนะตอนนั้นไม่มีความมั่นใจเลยแต่พอเทรดไปเรื่อยตอนเนี้ยถึงตอนเนี้ย
อืม
ก็มีความมั่นใจ มาก
อืม
มากเลยว่าเออต่อไปมันก็น่าจะเลี้ยงตัวเราได้ถ้าเกิดงานประจำของเรามีปัญหาหรือว่าแบบอาจจะต้องโดนจ้างออกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
อืม
แล้วก็ใกล้จบแล้วครับพี่เก๊กนิดเดียวฮะเรื่องเกี่ยวกับความประทับใจพี่เก๊กพี่เก๊กรู้สึกว่าในโปรแกรมในพี่เก๊กประทับใจอะไรในส่วนที่เป็นตัวโปรแกรมนี้ครับ
อืมก็ทั้ง คนสอนด้วยก็คือเอาใจใส่เนาะ อืม ถึงแม้บางที <laughs> เราอาจจะแบบติดนู่นนี่นั่นนะ
เออเออเออ
ถ้าเป็นตัวเราเองอะเราก็โอ๊ยไอ้นี่มันไม่จริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออก็ยังแบบ มีความแบบ
เออ
เออใจเย็นแล้วก็ตั้งใจสอนมากให้ใส่ใจมาก
ครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เออแล้วก็เนื้อหาเป็นไงพี่เก๊กรู้สึกประทับใจเนื้อหาไหมเจสอนเรื่องเกี่ยวกับ
เนื้อหา เนื้อหา ถามว่า ถ้าเทียบว่าเนื้อหาเยอะมากจนจำไม่ได้ไหมไม่ใช่อะคือจริงๆแบบมันเหมือนแบบ
อืม
ทริคที่มันแบบนิดนึงเอ้ยเราทำไมไม่คิดถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ่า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 
เปิดเบิกเนตร
มันคือแท็กติก
<laughs> เออมันเหมือนแบบ
บางอย่างที่
นิดนึง
พี่เก๊กอาจจะไปเรียนที่อื่นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ธรรมดาแหละแต่พอเจใส่แท็กติกหนึ่งไปปุ๊บพี่เก๊กรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคิดไม่ได้
ใช่ อ่า อ่า
ใช่ไหม
เอออาจจะเป็นแบบอีกมุมนึงมุมมองนึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ
อืม
เออเปลี่ยนไป
โอเคครับแล้วก็พี่เก๊กความคุ้มค่าและประสบการณ์โดยรวมของโปรแกรมนี้คิดว่าคุ้มค่าแค่ไหนครับกับส่วนที่เป็นตัวเงินที่จ่ายมา
คุ้มค่าแหละเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดแล้วอะมันติดตัวไปตลอดแล้วอะ
อืม อืม
อืมมันเอาไปใช้ได้มันไม่มันอยู่กับเราแล้วอะ ไม่หายไปไหนแล้วอะ เราก็ใช้ได้เรื่อย
แล้วก็ พี่เก๊กอีกสองคำถามใกล้จบแล้วครับถ้าเราสมมติถ้าย้อนเวลากลับไปตอนต้นปีที่ผ่านมาแล้วแบบพี่เก๊กไม่ได้เจอโปรแกรมนี้แล้วก็ไม่ได้เจอกับเจอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราจะอยู่จุดไหนของเส้นทาง trader ครับเราจะไปอยู่จุดนี้ได้ไหมหรือว่ายังไงพี่เก๊ก ถ้าย้อนเวลากลับไป
ๆน่าน่าจะหยุดเทรด Forex ไปอะแล้วไปลงทุนอย่างอื่นอะแบบเหมือนกับ
อือหือ
ควานหาอะไรไปเรื่อยอะ
อืม
อืมครับ
โอ้ก็ถือ <laughs> โชคดีเหมือนกันนะที่เราได้เจอกัน
เออ
<laughs> เออแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่สมมติว่าเจเปิด private อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เกตครับแล้วก็อยากจะ ศึกษาการเทรดแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่เขายังลังเลอยากจะเข้าโปรแกรม training ของเจอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอย่างเงี้ยครับอยากจะบอกอะไรเขา ฝากถึงอะไรเขาครับอืม
อืม ผมว่าถ้าไม่อยากพอแตกอีกอะก็ มาเรียนก็ได้นะ <laughs> เพราะมันช่วยให้ไม่แตกอีกต่อไป
เออ เออก็แบบคนสมมติคนจะอยากจริงจังในเรื่องเกี่ยวกับการเทรดถูกไหมพี่เกตแบบทำเป็นอาชีพจริงๆถูกปะอืม
<laughs> ใช่ อืมครับ
ได้ครับโอเคขอบคุณพี่เก๊กมากๆครับสำหรับการ
ขอบคุณ
รีวิว
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณ